สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่ 7 กุมภาพันธ์ ปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาวเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ 2 กับ 5 4 กับ 7 2 0 2 1 2 4 2 5 2 7 2 9 นะ 50 51 52 54 57 59 แต่เราจับ 4 กับ 7 ให้นะคะ 40 41 42 45 47 49 นะ70 71 72 74 75 76 79เด้อเอาให้มันถึงสุดท้ายนะ 975 157 573 246เนาะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปบ่าย พิเศษ0กับ8 3กับ1 0 0 0 1 0 3 0 5 0 8 0 9นะคะ 80 81 83 85 88 89เด้อสุดท้ายทุกตัวลงท้ายด้วย9นะ3ก็3 0 3 1 3 3 3 5 3 7 3 9 1ก็1 0 1 1 1 3 1 5 1 7 1 9นะ0 3 8 3 5 7 0 3 1 3 8 1นะ ต่อไปปกติ9กับ7 5กับ1 9 0 9 1 9 2 9 3 9 5 9 7 7 0 7 1 7 3 7 5 7 9 7 9 5 5 1 9 1 9 3 3 5 1นะคะ 9 1 1 9 9 5 5 9 1 7 7 1 7 5 5 7เนาะ ต่อไป VIP 7กับ0 6กับ9เราจับ7กับ6ให้เด้อ70 71 74 76 79 60 61 63 64 67 69จับคู่ก็70 07 76 67 79 97 96 69นะ จับคู่ซื้อด้วยกันเด้อที่เน้นๆก็คือ9กับ7นะคะ รองมาก็คือ0เนาะ นี่นะตัวอย่างที่เราทำแต่ละแนวทางนะคะ เฉพาะกิจกับปกติ พิเศษกับ VIP เนาะ จับให้ถูกเด้อ อันนี้เฉพาะกิจนะ เฉพาะกิจ ต่อไปเป็นพิเศษ ที่จริงเราจับ0กับ3 5กับ8นะ พิเศษ อันนี้ VIP เลขมันไม่ค่อยออกกันตรงหรอกเด้อมันออกสลับกัน อันนี้ปกติ ให้ดูเต็มๆเนาะ นี่ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะโชคดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ